เขาคุยกับทนายเรียบร้อยแล้ว ส่งคลิปเรียบร้อยเอาดูให้หน่อยสิอืมมันเข้าหรือไม่เข้า ขนาดไม้หลักบักกิเลนก็ยังเรียบร้อยครับ บอกไว้เลย นะอ่า เอฟ ซี พร้อมช่วยครับ พร้อมพร้อมสนับสนุน เอฟ ซี เขายิ่งสงสาร เอฟ ซี เขายิ่งเห็นใจ เออ ผมว่าได้ร้อยคนนั่นแหละครับ เงินจ้าง <laughs> อืมนะครับนะเขาหมั่นไส้มานานแล้ว อืมเขาหมั่นไส้มึงมานานแล้วทีนี้เห็นไหมล่ะกรรมตามสนองแล้วทีนี้ไม่ว่าจะทำอะไร มึงก็ร้องเรียนเขาทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นตมไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนยงเคลื่อนย้ายกันไปสร้างอยู่ตรงนู้น ถ้าป้าจัดค่อยจะช่วยค่าทนายเลย
ไปเดินแสวงบุญ
เออ
ไปเดินแสวงบงแสวงบุญไปนู่นนี่นั่นแม่งร้องเรียนทุกอย่าง
ใช่หนึ่ง หมื่นหนึ่งค่อยสะทางมันบอกโอ้พี่นิดใช่ไหมหมื่นหนึ่งบอกเจ้านะโอ้ครับผมนะอันนี้ได้ไปแล้วหมื่นหนึ่งบัดนี้นะหมื่นหนึ่งได้แล้วบัดนี้ ไม่ว่าเขาจะไปเดินแสวงบุญเขาไปทำบุญทำทานมึงก็ไปขัดขวางเห็นไหมครับ บักสันดานหมานี่
ไปทำกิจกรรมอะไรก็แม่งร้องตลอด
ใช่เขาทำกิจกรรมอะไรเขาทำนั่นทำนี่ก็ไปขัดขวางเขา เออ ไปกวนตีนเขาก็พูดง่ายๆครับพี่น้อง เอฟ ซี นะเอาดันดันดันนะครับเก้าร้อยไลค์นะนะครับ ไปกวนตีนเขาทีนี้ไปกวนส้นตีนเขาเห็นไหมนี่นะครับ โอ้มีแต่คนชอบมึงทั้งนั้นเนาะนะ
มีแต่คนรัก
มีแต่คนชอบนะครับมันมีแต่คนละหมื่นสองหมื่นเข้ามาแล้วทีนี้ คนละห้าร้อยคนละพันเข้ามาแล้วโอ้ตายนะครับ ไม่รอดถ้าเป็นแบบนี้ เออ ไม่รอดครับอ้าวอ่าคนไหนนะครับอ่าคนไหนจะช่วยเท่าไหร่เท่าไหร่เอาเว้ามาสิคนละเท่าไหร่อ่ะซาวเสียงดูสินี่
นั่นแหละ อ่าแม่นางเอกอ่ะ
อืม
เขาบริสุทธิ์นะจ๊ะ
ใช่เขาบริสุทธิ์นะ
เออ เขาบริสุทธิ์นะจ๊ะอืม
เออ เขาเป็นผู้บริสุทธิ์นะเขาเป็นผู้ต้องคดีนะกูจะบอกให้นะเออนะครับ
อืม
แล้วมึงไปพูดเขาอย่างนั้นอย่างนี้ไง เห็นไหมล่ะ แล้วอะไรครับ การที่ออกมาพูดให้เขาในครั้งก่อนครั้งก่อนนี่เขาจะไล่เก็บทีนี้ ปิดตำนานเลยผมบอกไว้เลยเขาจะไล่เก็บ อะไรที่หมิ่นประมาทเขานั่นนั่นนี่นี่เอาเลยมึงทีนี้ซวยหมาอะไรทีนี้ เวลาโดนคดีมาไม่มีใครช่วยมึงนะอีหยวกจะช่วยเงินมึงไหมล่ะเอออะไรพี่แมว ฟ้องเสื่องมันเลยว่าทั้งคลิปเก่าๆและคลิปใหม่ <laughs> โอ้พี่แมวก็จะพร้อมที่จะออกให้ผ่านนี่โอ้ยตายแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี <laughs> โอ้ยเรียบร้อยครับ ผมบอกเลยนะอ่าเขาเป็นผู้บริสุทธิ์นะเขาจะทำอะไรก็ได้นะเออนะครับเนาะบอกว่าฟ้องเสื่องเลยมันเสื่องอยู่แล้วครับ โอ้ยตายทีนี้นะครับเนาะพี่ทิชี่จะช่วยสองร้อยยูโรค่ะ
หุ่น
ตาป้าสู้สองร้อยยูโรเป็นเท่าไหร่วะ
ยูโรละจักบาทสี่สิบบาท
เออ ยูโรเท่าไหร่วะสี่สิบบอกคือห้าสิบบาทวะสี่สิบบ่ยูโรหนึ่งเท่าไหร่วะสองร้อยคูณออกไปมันนู้อืมร้อยยูโรเป็นเท่าไหร่วะสี่พันแปดพันบ่แปดพันหมื่นหมดแล้วเนาะว้าวโอ้ยตายแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี โอ้แต่ละคนแต่ละคนแบบนี้สามสิบเก้าบ่โอ้ยพร้อมที่จะช่วยสองร้อยยูโรบัดนี้แต่ละคนแต่ละท่านบัดนี้นะอืมตายแล้วทีนี้เอามึงจะเอายังไงต่อชีวิตมึง
ไม่มีแต่คนแพงแต่ละเนาะ
มีแต่คนแพง <laughs> ประมาณแปดพันโอ้ได้ละหมื่นแปดแล้วบัดนี้
<laughs>
เออนะครับนะ ตายพี่น้อง เอฟ ซี นะ อืมนะครับ บางครั้งคนเรามันก็มี limit อย่างที่ผมพูดแหละนะมัน
แนะนำ
มันเหยียบกัน
แนะนำมาแม่นางเอกอ่ะปรึกษาชุดใหม่ไปเลยชุดที่ทำฎีกาคือทำฎีกาไปเลย
ใช่ ใช่
เออ
อันเรื่องเรื่องเขาทำงานนั้นก็ให้เขาทำไป
ให้เขาทำเป็นเออส่วนของนั้นไป
ให้เขาทำไป เรื่องคดีหมิ่นประมาทนี่นะก็จ้างอีก
เรื่องคดีหมิ่นนี่ก็ จ้างคนใหม่
คนใหม่เลย
อืมจ้างผสมกัน
นะ มันต้องบสนหัวโบกันจะไปยุ่งกับเพิ่นเลยอันนั้นเรื่องง่ายก็เรื่องง่ายไปเลยนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี โอ้ยเรียบร้อยกับพี่น้อง เอฟ ซี ไปเด้อมืออื่นหามนะจะลืมไปนะมึงบ่ไปมึงหมาเลยนะกูบอกมึงนะนะครับนะเห็นไหมตัวอย่างที่ตะโกนหน้าบ้านเป็นยังไงมานี่แสนหาได้อนะแสนหาได้อนะเออบ่แม่นแสนกับเปลือกเด้อแสนเงินเด้อเมียก็ด่าเมื่อน้ำทางบัดปักตายนับตายเว้นมึงกูให้มึงไปเฮ็ดงานกูให้มึงไปด่าคนมีเบิดแล้วบัดนี้ว่าสิจ่ายเงินบัดนี้ลูกเรียนจังซั่นเป็นหนี้จังซี่บัดนี้แน่คอยเว้าแล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี คอยเว้าแล้วนะเว้าแล้วเว้าแล้วเป็นจังไดบัดนี้นะเออกูบอกให้มึงไปเฮ็ดงานจังซั่นจังซี่บักตายดับตายเว้นมึงนะมึงไปคุณมึงไปด่าคนเป็นจังไดล่ะมึงบัดนี้จื้อบ่มึงบัดนี้หน้าเดมเดจะหัวตาย
ดีนะเขาไม่ให้ออกจากงานนะ
ดีนะเขาไม่ออกจากงานนะออกจากงานเละนั่นน่ะ
เขา ไม่ถ้าสมมติไม่ถอนแล้วมันเป็นคดีมันมันมีความอาญาติดตัวนะมันได้ออกจากงานเพราะว่าเออใช่
ใช่ ใช่ ได้ออกจากงานด้วยนั่นน่ะรถก็รถรถหน่วยงานด้วยนะในบัตรนี่ดีได้เขาบอกเอายังมีความเมตตาอยู่นะพ่อพระเอกนั่นน่ะนะยังห่วงอนาคตลูกเต้าลูกเมียสิกินหยังบัดนี้อย่าไปดาอดับอนาคตชีวิตของตัวเอง
ขนองปาก
กูบอกเลยอย่าคะนองปากนะกูบอกมึงแล้วนะกูเตือนมึงหลายครั้งแล้วนี่นะอย่าคะนองปากนะตัวอย่างมีเห็นอันนี้กูเล่าให้ฟังนะนี่เรื่องตะโกนหน้าบ้านเนี่ยนะกูเล่าให้มึงฟังนะนี่นะมันไม่ใช่เล่นๆนะอย่าไปคะนองปากนะเกือบได้ออกจากงานนะน่ะแต่เขามีความเมตตาไงเออนะเขามีความเมตตาไงแล้วเป็นยังไงทีนี้นะบ่แม่นธรรมดาเด้อครับนะเออถ้าเขาไม่ถอนฟ้องถอนฟ้องให้น่ะเรียบร้อยนั่นน่ะรถก็เป็นรถใครทีนี้รถหน่วยงานด้วยทีนี้นะอืมถ้าเรื่องถึงหน่วยงงหน่วยงานเข้าไปอีกว่าเรียบร้อยเขาไล่ค่าออกทีนี้นะเป็นหนี้เป็นสินอีกทีนี้แบบนั้นไงอย่าไปเหยียบย่ำซ้ำเติมเขานะเอออย่าดูถูกดูแคลนเขาคนล้มอย่าข้ามต้องให้โอกาสเขาอย่าไปซ้ำเติมเขาฟังก่อนนี่เขายังไม่ถึงที่สิ้นสุดนะนี่นะครับยังไม่ถึงที่สิ้นสุดเลยนะนี่แต่มึงไปซ้ำเติมเขาแล้วไงมึงจองล้างจองผลาญเขาทุกสิ่งทุกอย่างโอ๊ยไม่ทำไม่ได้แล้วจะให้เขาเหยียบหัวจะให้เขาข่มเหงทั้งโศเอ่อทั้งโขกทั้งสับแบบนี้โอ๊ย
เป็นประกรรมด้วยเนาะ
โอ๊ยแม่นางเอกไม่ทนแล้วครับไม่ทนแล้วทีนี้ไม่ได้โอนแล้วไม่ได้ฟังแล้วนะทนายชุดก่อนเขาก็เลิกจ้างไปแล้ว เขาไม่ฟังแล้วว่าให้มันจบคดงคดีไว้ อ่าไม่ต้องถามมันจบหรอกเอาโลดครับ เมียนเมามันโลด
เอาก็เอาชุดใหม่มาทำเลยที่ทำฎีกาก็ส่วนของชุดฎีกาไปไม่ต้องเอาไป
อืมใช่ ใช่ครับผม
สนอัน
เออ ไม่ต้องไปโอนกับเขาหรอกนะครับนะ
เออ <laughs>
เอาชุดใหม่ทำเลยนะ เออ ให้เขาทำแบบเนื้อๆเน้นๆเลยนะครับนะ
มันไม่ได้ยากนะ
เรียบร้อยทีนี้นะ ถ้ามึงเป็นทนวยแบบนี้ มึงเป็นผู้รู้ทางด้านกฎหมาย มึงที่จะโดนหนักกูบอกไว้เลย มึงจะบอกว่ามึงไม่รู้กฎหมายนะ มึงจะบอกว่ามึงเป็นชาวนาหมาเต่าไม่ได้นะ เออ นะครับนะ นะครับ เห็นไหมล่ะ ตอนนั้นเป็นยังไงน่ะ ตะโกนหน้าบ้านเขาเป็นยังไงน่ะ เดี๋ยวสิ่งที่สำเออเออผมชอบมันมากช่างตั้มสมทบทุนสองหมื่นโอ้พี่โอ้พี่ธีรพลสมทบทุนสองหมื่น <laughs> โอ้เจ้ารักมันแห้งเนาะสองหมื่นบัดนี้สามหมื่นสามหมื่นแปดแล้วบัดนี้เบ้ยนะครับพอชอดเลยบัด
พี่ธีรพลก็รักมันเหมือนกัน
<laughs> เรียบร้อยครับผมบอกไว้เลยนะสองหมื่นนี่เนี่ยผู้เดียวนี่พี่นิดอีกหมื่นหนึ่งพี่ซิซี่อีกเท่าไหร่สองร้อยยูโรบัดนี้เบ้ยเรียบร้อย ครับ อืม แล้วสิ่งที่สำคัญบัดนี้เขาเป็นเจ้าของบริษัทได้บัดนี้ เขาเป็นคนมีชื่อเสียงอยู่ได้บาทเนี่ย <laughs> เออโอ้ยนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ว้ายบบอกก็จัดแล้วนั่นส่งคลิปให้เรียบร้อยแล้ว อืมนะ เออมือนั่นกับไว้ครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะ ก็มาตะโกนหน้าบ้านเห็นว่าเอารถแล้วว่าเอารถไอ้ย่ายเขามาดาวเรือนเอาซ่านไปนี่ได้ว่าเป็นข่าวตะโกนจังสั้นจังซี่ได้ว่า เขามายามมาโพดว่า อืมเจ้าอย่าไปย่อมเขาได้ว่ะอย่าไปย่อมเด้อว่าเอาเลยจัดเลยเมียนเมามันโลดว่ะ
เอาบอสร้างทำกันวะ
อืม เอาเลยพอเอาแล้วบอกสักทำเอารถแล้วว่ะ
ไปขอเป็นพยานหน่อยวะ
ลุงน้องเขาก็เป็นพยานให้ก็เป็นพยานให้ว่ากล้องก็มีว่าเสียงดังชัดเจนเลยว่ะ เออนะครับพี่น้อง เอฟ ซี โอ้ยได้การเลยแล้วครับ มันเป็นแบบนั้นไง